สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับมิสมัธยาและพี่คิสริค่ะ
ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะไปปลูกต้นไม้กันอีกหรือเปล่าคะ
วันนี้เราไม่ได้ไปปลูกต้นไม้ค่ะ แต่ว่าเราจะไปแอบดูนักเรียนเรียนออนไลน์กันที่บ้านค่ะ
อืมบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยต้องติดตามกันนะคะ
ลองไปดูค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้เราสองคนก็ถึงที่พักครอบครัวเอกตราครอบครัวแรกของเราแล้วค่ะ
อ่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปกันเลย
โอเค อ่ะ ชื่อของดินแดน และชื่อของชาวเลี้ยงแกะ
สวัสดีค่ะ พบกับมิสมัธยา แล้วก็คุณแม่
คุณแม่สโรชาค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องเซนเซนและน้องเซย่าค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่คำถามกันเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ เราจะแบบสบายๆเป็นกันเองนะคะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ ในมุมมองของคุณแม่นะคะ เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ของเด็กๆเนี่ยค่ะ คุณแม่คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ ในยุค New Normal คุณแม่มองว่าเหมาะค่ะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยปล่อยให้เด็กเนี่ยไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน
ค่ะ
คุณแม่ก็จะกังวลในเรื่องของการที่เด็กไม่ระวังตัวเอง
อ๋อค่ะ
ให้อยู่ที่บ้านโดยที่ไม่เรียนเนี่ยยิ่งเครียดค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาก็จะไม่มีความรู้เลย
ค่ะค่ะ
แล้วก็อยู่แบบเล่นๆไปวันๆ
อืม ค่ะ
พอมาได้เรียนหนังสือที่นี่เรารู้สึกโอเคค่ะแบบ
ค่ะ
เรียนออนไลน์
โล่งใจสบายใจมากขึ้น
สบายใจมากเขาได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็เราก็ได้อยู่กับเขาไปด้วย
ค่ะ แล้วเด็กๆค่ะ ค่ะเด็กๆให้ความสนใจเป็นอย่างดี
ตื่นเต้นแล้วก็สนุกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณแม่มีการปรับตัวหรือว่าเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ ก่อนที่เราจะทราบว่าเราจะมีการเรียนออนไลน์อะค่ะ
ค่ะก็ถ้าในเรื่องของ Google อะค่ะคุณแม่ค่อนข้างที่จะถนัดเพราะว่าคุณแม่ได้ทำงานตรงนี้อยู่แล้วในเรื่องของใช้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
Google ในการประสานงานกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ในเรื่องปรับตัวเอง
ค่ะ
ก็จะมีการปรับในเรื่องเวลาค่ะเพราะว่าจากปกติแปดโมงเก้าโมงก็ต้องไปทำงานตอนนี้พอแปดโมงครึ่งคนเล็กเรียนก็จะให้เขาเรียนที่คอนโดก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเสร็จจากเรียนเสร็จ
อืม คนเล็กอะฮะ
ก็จะเดินทางไปทำงาน
ค่ะ
ค่ะก็จะมีการปรับเวลานิดนึงแล้วก็ปรับตัวเองในเรื่องของการ
ค่ะ
recheck งานเด็กๆทางออนไลน์กันมากขึ้น
อืมก็คือ เช็คงานของเด็กๆด้วยไปด้วยในตั่วนะคะ
ใช
โอ้โฮค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณแม่มีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรกับเด็กๆบ้างคะที่จะเปิดเรียนในวันจันทร์นี้แล้ว
อยากบอกว่าพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์มากเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ดีใจมากที่จะมีการเปิดเรียนแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็จะคอยเตือนเด็ก
ค่ะ ค่ะ
คอยสอนทุกวันนะคะว่าให้เขาระวังตัวเอง
ค่ะ ระมัดระวังตัว
ใช่ให้ใช้ใช้ชีวิตแบบระวังตัวขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ดูแลเขาตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณแม่ก็มั่นใจที่เอกตราค่ะ
ค่ะ อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ
ใช่เพราะว่าคือครั้งที่แล้วเนี่ยก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็มีมาตรการที่เข้มข้นมาก
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็ happy ค่ะแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์คุณแม่ก็จะคอยเตรียมพวกหน้ากากอนามัย
ค่ะ
แล้วก็พวกเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
ค่ะเตรียมไว้ตลอดเลยไม่ให้ขาดค่ะ
ค่ะคุณแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องมาตรการป้องกันนะเพราะว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะได้มีการป้องกันแล้วก็จัดเตรียมไว้เป็นอย่างดีแล้วค่ะค่ะและในวันนี้นะคะมิสก็ขอขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
Please introduce yourself.
My name is Thitawat Lohasermsap. I'm in year five A.
Okay, and you?
I'm Chatchavi Longhasemsak. I'm in year three B.
Okay. So I would like to start with a first question. Um, how do you prepare for online class?
First, I'm prepare with my timetable.
Mm-hmm.
Then I go in a meet.
Ah, going to meet.
Then finish meet, I, I have to work in classroom.
Oh, you learn more from classroom, right?
Yeah.
Okay. And you same to you as well?
Yep.
Mm. So after meet and classroom, what do you do?
I I'm play my games, play guitar and and play badminton.
Mm-hmm. Oh, how about you?
I read the book, play badminton, and sometimes I painting.
Ah, painting also. So, how will you guys prepare for next Monday? The school will open again.
I will wear the mask all the time.
Oh, that's good. And don't forget to keep social distancing and also wash your hands.
I'm so excited to see my friend again. See you at school. Bye bye.
Bye bye.
Bye.